สวัสดีค่ะ ที่ทุกท่านเห็นด้านหลังของเราตอนนี้นะคะ คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ เป็นพระอารามหลวงนะคะ ชั้นเอกชนิดราชวรวิหารค่ะ ซึ่งวัดนะคะ แต่เดิมมีชื่อว่าวัดแหลมหรือวัดไส้ทองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปดูสถานที่รอบๆข้างในกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถ่ายด้านในวัดได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะเก็บบรรยากาศรอบๆด้านนอกรอบๆวัดนะคะ มาให้ดูกันนะคะ
วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงสถาปนาขึ้นด้วยศิลปสถาปัตยกรรมไทยโบราณ และวางแบบแปลนแผงผังแยกสัดส่วนเป็นเขตพุทธาวาส สังฆาวาส และที่ธรณีสงฆ์ สำหรับผู้อุปัฏฐากภิกษุสามเณร อยู่อาศัยในเขตพุทธาวาสและสังฆาวาส มีสนามหญ้าและปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่น กุฏิที่อยู่ของภิกษุสามเณรเป็นระเบียบปลอดโปร่ง ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีการวางแผนแปลงผังที่ดีที่สุดวัดหนึ่งค่ะ ค่ะ ภายในพระอุโบสถนะคะ จะประดิษฐานพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งสมาธิราบปางมารวิชัยสมัยสุโขทัย มีเรือนแก้วประทับนั่งเหมือนรัตบัลลังก์หินอ่อน ขนาดหน้าตัก ห้าศอกคืบห้านิ้ว มีเศษน้ำหนักทองที่ใช้หล่อ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ชั่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าให้พระประสิทธิปฏิมา จางวาง ช่างหล่อขวา ซึ่งเป็นช่างหล่อฝีมือดีที่สุด ขึ้นไปปั้นหุ่นถ่ายแบบจากพระพุทธชินราชองค์เดิมที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก แล้วเสด็จพระราชดำเนินทรงเททองหล่อเป็นส่วนๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ การทั้งปวงตั้งแต่ปั้นหุ่น หล่อ ตกแต่ง และอัญเชิญพระพุทธชินราชขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถสำเร็จเรียบร้อยดี ทรงปิติโสมนัสอย่างยิ่ง จึงทรงเปลื้องสายสะพายเครื่องราชอิสริยาภรณ์นพรัตนราชวราภรณ์ ซึ่งกำลังทรงอยู่นั้น ถวายพระพุทธชินราช เป็นพุทธบูชาค่ะ
ค่ะที่ท่านเห็นด้านหลังของเรานะคะ คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นต้นไม้สำคัญทางพระพุทธศาสนา มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ได้เสด็จไปราชการที่ประเทศอินเดีย เจ้าเมืองคยานะคะ ได้จัดนำต้นพระศรีมหาโพธิ์ถวายจำนวนสามหน่อ และเมื่อกลับมาถึงไทยได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เกาะสีชังนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยได้นำมา ปลูกไว้ที่วัดอัสดางคานิมิตรจำนวนหนึ่งต้น และก็อีกสองต้นนะคะ ให้ปลูก เอ่อ ปลูกชำไว้บนเขตพระราชฐานที่เกาะสีชังค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อครั้งสร้างวัดเบญจมบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินมายังเกาะสีชัง และได้เห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ชำไว้เนี่ยเจริญงอกงามดีนะคะ จึงมีพระราชประสงค์จะนำมาปลูกไว้ที่วัดเบญ ก็เลยจึงนำมาปลูกบำรุงไว้ที่สวนดุสิตก่อน ต่อมานะคะ จึงได้เสด็จพระราชดำเนินมาปลูกไว้ที่วัดเบญจมบพิตรแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ศาลาร้อยปีปิยมหาราชอนุสรณ์นะคะ เป็นอาคารรุ่นใหม่ชั้นเดียว ก่ออิฐถือปูน ห้องโถงพื้นหินขัด หลังคามุงกระเบื้องเคลือบสีนะคะ สร้างเป็นปิยมหาราชอนุสรณ์ เนื่องในอภิลักขิตที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสวยราชสมบัติครบ หนึ่งร้อย ปี ต่อมานะคะ ทางวัดได้จัดสร้างพระบรมรูปยืนสูง สาม เมตร ประดิษฐานนะคะ ที่ซุ้มมุกภายนอกด้านทิศตะวันออก เอ่อ ในปัจจุบันนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี จะมีประชาชนที่เคารพนับถือในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาสักการะกราบไหว้พระบรมรูปจำนวนมากค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวัดเบญจมบพิตรแห่งนี้ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะ จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ